เสร็จสวยเพ่นง่ายแล้วนี่ สบายดีพี่น้อง แม่จะคือใส่น้ำปลาแม่
โอ้ยหนักจังเลย
กระปุ่นใส่ป่นปลาพี่น้องเอ้ย
มาแล้วแม่
ยิ่งแม่ชอบแบบนี้
ใส่ยังว่ามันอยู่ใส่
โอ้ย 6 เซน
โอ้ย มากินข้าวน้ำจังเมือบ้านนี่นะ สวยแล้ว
มา ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าว
อีร้อยก็ทันได้ตื่น จนแม่สิเมือโฮงเฮียนแล้วนี่ 8 โมงพอแฮงละร้อย
ปลา
โอ้ย ยังนอนบ่ตื่น
มาลุงแฮน เออ ยังบ่ตื่น
มา มา มา
กลางคืนน่ะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม พี่น้องเอ้ย ติบเดียวบ่เข้า
โอ้ ร้อยซื้อรถเท่าไหร่วะ
พี่มาพี่ มาพี่ มาพี่
เออ บ่ ไปใช้ตะเกียบ
แล้วเปิดสิอีกได้ลุงแฮนน้ำนะ เออ พอแหละ จกมาแม่
เอาเสื้อกันได้
อย่ามาลุงแฮน ให้พ่อเขา สบายดีพี่น้อง มา มาพี่น้อง ป่นปลาดุก กินกับนึ่งผัก กินแบบง่ายๆ เรียบๆ ง่ายๆ พี่น้องเอ้ย กินแบบเรียบง่าย ปิ้งปูปิ้ง
ปลายังบ่อนตัวบักใหญ่ก็บ่ซื้อเบ็ด ซื้อแหก็บ่ซื้อ
โอ้ย ตามันบ่บอด มันเลยไปบ่ถึง
มา มาพี่น้อง มา มา กินข้าวเช้า
ตรงไหนยังเป็นปลาขมันอยู่
ใช่เลยบักอันนั้นเด้
จ้า
แอน หาไม้เด็ด แซมซุ่มมือเด้อ
บ่เอาว่าบักถั่วกินกับ
ไปร้อยซื้อรถมาให้เมื่อไหร่อยู่นี่
ปวดโผล่ลอยโผล่
หลานสาวเจ้า
ทั้งนอนบ่อยู่
ยังบ่ตื่น
ยังบ่เห็นอยู่
รถจอยมาคือเชือกก็หายกลางคืนเหลือก็กันเห็นนะ
บ่มามันก็ยังหายมันขึ้นอยู่
หมอเห็นทางหมอลูกโป่งลงเสียอยู่
ไป
มา
มา เนี่ย
ใครเบิ่งลุงแฮน
โอ้ย ต้องฟังนะ ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ไปกับมึงบ่ จิบมา
ไก่ลูก
พักอะไรอยู่นี่
เดี๋ยวตัดกล้องนะครับ
ผักตำลึงเหรอ มาใส่ไก่เลยนะ หนูเอามากิน
มันเนียมหลุดลุงบัวมา
มากินข้าวจะก่อนเลย
ไอ้คนเดียว
ไม่ก็ดีนะครับ คันลุงมึงมีเงินซื้อรถไปนั่นนะ
เอาข้าวเลย เอาข้าวเลย เอา เอา
แล้วลุงไปซื้อบ้านนี่
มันเอารถเข้ามายังไง
ใช่อะ แม่เฮ็ดเนื้อค่ะโตใหญ่ค่ะ
มีสมพงษ์บ่
แม่นลูกเจริญพงษ์
จุ๊บใส่
มึงโบกมึงไปแล้วพ่อ มีมาของเขาเขากับเมื่อบ้านไม่เหรอของเขา
ไอ้ น้องเส้น
อืม
เฮียนสิเมื่อโรงเรียนมันนี่นั่นเขาของโรงเรียนแล้ว
อยู่แล้วนะ
อยู่รถอยู่น้ำลุงแทนน่ะอยู่รถอีร้อยสิเมื่อ
มึงบอกไปเบิ่งเบิ่งอะไรเดินนะ
ถ่ายอีร้อยตื่นนี่นะ ไอ้ร้อยไปขี่เด้อดำเด้อ
กระปุ่นยังน้อยหนึ่ง อยากจะนับ
เออหนึ่งพักไปสิ
แม่หนึ่ง
มันลุกเลย มาหาหา มาเขาเห็นแล้วมันยืนตายเห็นเลย
มาเต้ผมโต๊ะก่อน
ตื่น
ต้มแค่ก็มี
ตื่นแล้ว
ตื่นละ
เว้นว่านอนนะนอนง่ายก็เรือวิจะหมูเมบอยู่ เดี๋ยวเบิ่งมาแล้วเห็นแต่หัวผมโว้
บ่ต่างบ่ต้องพาตัวจะขึ้นเนาะ มีแนวหยอกกันยังบ่พา กูปีมีนะ
โอ้ยว่า มีตายเลย
นั่งเจ้าดีเนี่ยตี้กินข้าวน่ะ
ไปเอาใน
ถ่ายคลิป
ปลาเนี่ยในพายเขาน่ะ
เชื่อว่า ลุงตุ้มติ้มคือยังโตนคือยัง
พายน้อยได้ อันนั้นอยู่น้ำมันยังลายอยู่พายน้อยน่ะ
เรื่องของเขา
มันบ่มีปลาบ่
ถ้าลอยบกอยู่มาแต่ปียังอ่ะ แต่เดี๋ยวไปกินข้าว
บ่โป๊ะ
น้องเห็นมันมี
ป้อนข้าวอีร้อยแล้วจังอันนั้นเด้อพอเด้อจังเมื่อเด้อเอาเมื่อป้อนอยู่มันยากจะยังอียา ถ้าป้อนให้ได้จังเมื่อ
ว่าบ่มีเอียนเนาะมึงไง
กูหลบคิดว่าจิไปสอนน้องเขาพออีอะว่ะ
เป็นหยัง
เออกูมาก่อนจิปาอีร้อยให้ มีของกิน
ผลน้อยเดียวแค่นี้มีพักกินเบิดเดียว
มีอะไรจ้างกิน จะไปไก่จะละหัวปลา
นี่นะครับห้าวันแล้วนะ คันมือนี่สิได้คือเสียวะ
มาเล่นนะ ยังไง
อ่ะเป็นอย่างสอนไม่เจอ
เอากี่บ้าสั่งพูดไว้กี่บ้า
พื้นมันบ่เจ็บพอเอ้ย
เพิ่มไปร้อย
เจ็บหน้าติดแล้ว
พื้นมันบ่ได้เต็มเตา
ไม่ตายเลย
ไม่ตายก็มี
บ่อย
ตื่นแล้วบ่
บ่อย
เฮียนมาใส่ลูกตื่นชวนกลางคืนนั่นพี่น้องเอ้ย3 ทุ่ม 2 ทุ่ม โพดโพ
ดีน่า เด้อผมเมื่อป้าเด้อ อยู่กันเด้อผมเมื่อป้าเด้อ รวยผมเมื่อพอบ่ ฮะ
ปานนี้น้อยๆกับไข่บ่แม่
นั่งเรือกูใส่สวนเฮ้ยมึง เรือไป
แม่สิได้เมื่อเฮียนช่วยคู่มือแล้วบัดนี้เนาะ8 โมงลูกยังบ่ตื่น มื้อได้มีสมองตอนเช้าเด้ซะบัดนี้ ได้สั้นขึ้นห้อง อู้แมงวันนี่เนาะจักมาแต่ไสบ่เห็นตาเฮงแหละ อู้ มันมีสมองสวยบ่ว่าดอกมีสมองเศร้าแล้วจังเจิง ให้แม่กลายไปคู่มือนี่แม่ นะพวกนี้นะ นี่คือพนักงานไปเฮ็ด ก็ไปเหตุการณ์นี่น่ะ จักไผ มันจะบอกว่า เจ้าโอ้ยเนาะ แต่มันซาดเด้อ ลูกมันเด้อลูกมันเด้อไปสิเมื่อบ้านเมื่อเมืองป้าเบิดแล้วเนี่ย ยังมา อยากคำได้กับบริยาโอ๊ย บ่นน้อยเดียวคนเต็มเพื่อนก็กินบ่เบิด ล่าแหละพี่น้องเอ้ยสวยแหละ ยังหมดอิ่มคักป้อนข้าวป้อนน้ำลูกเขาเมืองโรงเรียนก่อน บอกกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ให้กินต่ออีกก็ได้อยู่ แข่งกับเวลา